สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบเช้าๆของเราเนี่ยก็มาพบกันอีกแล้วพี่นะสำหรับพี่ๆลูกค้าประจำทุกท่านนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะนะฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้พี่ๆเอ่อไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วพี่ก็สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับก็เอ่อไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะนะตามสไตล์ช็อตเด็ดพระเครื่องรอบเช้าๆของเราแนววันนี้อาจจะมีเสียงอ่อยๆนะพี่นะยังไม่ได้จิบกาแฟเลยนะครับนำพระแล้วเอาให้ผู้พี่ๆได้รับชมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับรายการแรกของเรานะครับก็ค่อยๆขยับเขยื้อนนะพี่น้องค่อยๆเล่นไปนะครับนะหลากหลายเช่นเคยนะครับตามสไตล์ของเรานะ รายการแรกนะครับรายการแรกเอาเป็น เนี่ยพี่เนี่ยไปได้พระหล่อโบราณมาองค์นึงนะครับนะน่าจะเป็นพิมพ์คล้ายๆเอ่อพิมพ์เป็นพระปางมารวิชัยพี่นะเป็นพระหล่อโบราณนะพี่ช่อเดิมนะ นะพี่ๆครับนะครับอ๋อช่องเรานะครับจะอธิบายแบบเขาเรียกอะไรกรรมวิธีในการสร้างด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณกรรมวิธีในการสร้างนะครับมันจะได้เขาเรียกอะไรรวบรัดตัดตอนได้ง่ายพี่นะสรุปแบบสั้นๆง่ายๆและได้ใจความพี่อันนี้หูปิงนะ อันนี้เขาพยายามจะโค้งหูนะครับโค้งหูแต่ด้านหลังนะครับแล้วมีตัวยันหนึ่งตัวพระแบบนี้พี่นะพี่สังเกตจากฟอร์มพระนะครับมันไม่ใช่พระเก๊แต่บางอย่างคือแบบลึกเกินไปนะครับลึกเกินความสามารถของผมเกินไปนะครับต้องอาศัยความรู้พี่ๆนะครับมาช่วยกันพิจารณาอีกทีนึงนะครับอันนี้คือพระบ้านๆนะครับของเราจะไม่ได้เน้นย้ำอะไรมากมายนะครับเพราะว่าหน้าพระเขาฟ้องนะครับเออหน้าพระเขาฟ้องอย่างองค์นี้ผมเอา ผมเอาสี่ร้อยบาท คือบางอย่างอย่างเงี้ยพี่นะมาดูง่ายนะครับจริงๆเลยถ้าภาษาเซียนพระก็เรียกว่าดูง่ายนะครับอ่ะแบ่งให้ไปสี่ร้อยพี่แต่ไม่รู้ที่นะครับก็ไม่เคยค้นหาที่นะครับนะจัดได้จัดเลยแนวต่อไปนะครับเป็นเอ่อพะวอนะครับ เจ้าพ่อพะวอ เห็นไหมเนี่ยดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมนะครับเจ้าพ่อพะวอคือผิวยังดำเดิมๆนะแนวนะเขาได้ดำหิ้งดำเดิม นะครับเจ้าพ่อพะวอ อ่าพี่ดูผิวพรรณได้นะครับเจ้าพ่อพะวอเอ่อของเรานะครับแล้วก็จีจ้านเหมือนเดิมนะครับเจ้าพ่อพะวอเอ่อสำหรับองค์นี้พี่ๆท่านใดที่เคยสอบถามผมไว้นะครับก็ได้มาหนึ่งองค์นะครับเจ้าพ่อพะวอดูง่ายๆพี่สบายตาสองห้าสองเก้านะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจหรอกพี่เอ้ยนะว่าเป็นเขาจะเล่นกันหรือเปล่านะครับจะเป็นพศที่เขาเล่นกันหรือเปล่าแต่เนี่ยนะแต่เอาราคาเบาๆยามเช้าเราไปแปดร้อยบาทนะครับเจ้าพ่อพะวอแปดร้อยบาทนะครับเจ้าพ่อพะวอแล้วก็องค์นี้ เอ่อองค์นี้น่าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่ากำแพงเพชรนะพี่น้องนะพระผงเอ่อเป็นพระกำแพงเนาะเอ่อเป็นขนมเปี๊ยะนะซุ้มกอขนมเปี๊ยะ แต่ก็เนื้อเขาจัดนะแล้วเนื้อเขาจะออกแบบว่าเขาได้อะไรสีจะออกลายๆไหมจะมีเข้มบ้างที่โดนสัมผัสเนื้อนะครับก็จะมีเข้มบ้างบางบ้างแนวนะสีจืดบ้างก็ก็จะเป็นธรรมดาครับพี่นะเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเอ่อด้านหลังจะเป็นร่องรอยลายนิ้วมือ นะครับด้านหลังจะเป็นร่องรอยลายนิ้วมือของเขาอยู่แล้ว สำหรับเอ่อกำแพงเพชรองค์นี้เอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาทพี่แนวขนมเปี๊ยะ แนวขนมเปี๊ยะจ๋าเบาๆเช้าๆของเราสี่ร้อยบาทนะครับคือหน้าพระบางอย่างพี่ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยอะไรประมาณนี้มันก็เป็นหน้าพระที่หลักนะครับนะแต่ราคาแบ่งนะอย่างองค์นี้พี่ดูเนื้อเดี๋ยวแนวองค์นี้จะเป็นเอ่อหลวงพ่อเนียม นะพ่อเนียมวัดน้อยพี่ แนวเออจะออกวัดสุวรรณหรือเปล่าจะมีจ้ำแดงอ่ะแนวเออบางท่านบอกว่าถ้าออกวัดสุวรรณจะเป็นเขาเรียกว่าจะออกแดงๆแนวจะออกแดงๆอันนี้ผมไม่มีความรู้ความเข้าใจนะนะครับต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าไม่เป็นแนวไม่เป็นแต่อาศัยเอ่อให้ผู้พี่ได้ร่วมกันพิจารณาแนวสำหรับองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยบาท นะครับของเราพร้อมส่งทุกรายการไม่บวกค่าส่งนะครับเก็บเงินปลายทางพี่ไม่บวกค่าส่งนะครับเน้นย้ำเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วต่อไปครับพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับซึ่งเหรียญของหลวงพ่อแดง นะครับถ้าเหรียญปั๊มใหม่ผิวจะสดนะครับจำไม่ได้เลยพี่เฮ้ยนะครับถ้าเหรียญปั๊มใหม่นะครับนะผิวก็จะวาวๆสดๆนะครับอันนี้เป็นพ่อแดงทุ่งคอก นะครับเหรียญพ่อแดงทุ่งคอกด้านหลังครับพี่ อ่าพี่ๆลองสังเกตดูตัวยันดิ เห็นไหมพี่ๆลองสังเกตดูตัวยัน นะพ่อแดงทุ่งคอกอ่ะดูตรงหูดิ เห็นไหมพ่อแดงทุ่งคอกนะพ่อแดงทุ่งคอกเอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะพ่อแดงทุ่งคอกเอ่อทุ่งคอกแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระเอ่อเขาจะเรียกว่าเป็นพระชัยของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่เนี่ยนี่คือตัวยันของท่านนะครับด้านหลังเนี่ย เห็นไหมยันเขาจะลางๆอันนี้เขาหล่อมาเลยนะยันเขาจะลางๆหน่อยพี่เป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่พิมพ์เข้าไปดูได้นะครับพิมพ์เข้าไปดูได้พี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่กิ่งเดิมนี่ไปแกะเอ่อเขาจะแกะพลาสติกออกให้ดูเลยนะ เห็นไหมเนี่ยร่องรอยการอุดกิ่งนะครับแล้วแกะออกจากพลาสติกเดิมๆเลย พ่อเงิน วัดดอนยายหอม แนววัดดอนยายหอมเอาไป สี่ร้อยบาท วัดดอนยายหอมนะครับเออพ่อเงินวัดดอนยายหอมแล้วก็ องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปจะเป็นองค์นี้เลยแนวอันนี้ก็จะต้องเขาเรียกว่าจะต้องไปชำระนะนะนะพื้นผิวอีกทีนึงนะว่าโดนข้าวเหือข้าวใครจับติดอยู่เอ่อสำหรับองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับปู่สุขปากคลองคือหนึ่งในเนื้อเนี่ยจะออกสาแดงและคราบจ้ำแดงเห็นไหม เขาจะออกเป็นจ้ำเป็นพืชเลยไหม เห็นไหมจ้ำพืชขึ้นมาเลย สาแดง แนวสาแดงตะไบกืนสาแดงตะไบกืนเอาสี่ร้อยบาท นะครับสี่ร้อยบาทพี่ สาแดงตะไบกืนหมดแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อศรีสวรรค์ไหม นะครับเป็นเหรียญหล่อประจำจังหวัดนครสวรรค์ครับพี่ นะครับโลหะใหม่โลหะเก่านะพี่นะพยายามช่วยกันแยกแยะนะครับพี่ๆน่าจะเป็นกันอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นรอยล่องลวดหรือเปล่าเนี่ย นะครับเออเป็นรอยล่องอะไรนะ แนวพระธรรมชาติจริงพี่ดูห่วงนี่อย่างปึ๊กเลยเนี่ย เห็นไหมดูหูดูห่วงเนี่ย ปึ๊กปักเลยเนี่ยเออปึ๊กปักเลยเลย คาบจ้ำแดงสาแดง นะครับเออคาบจ้ำแดงสาแดงแล้วดูเนี่ย ดูเนี่ย โอ้โหสุดจริงพี่ เห็นไหมสุดจริงพี่ดูดิ เออเหรียญหล่อเหรียญนี้เอาหกร้อยเนี่ยเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์ปู่สุขเสกนะเอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทนะครับแล้วก็รูปหล่อ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสงฆ์ วัดเจ้าฟ้าสาราลอยพี่แต่ไอ้นี่ผมไม่มั่นใจปีนะนะแต่ดูพระเขาใช้ดิ เห็นไหมธรรมชาติพระใช้พี่ทองเหลืองจะออกแบบอมเขียวๆนะครับด้วยด้วยจากสภาพอากาศแล้วก็เหือใครแนวนะที่โดนใช้ นะครับพี่ๆท่านใดที่แขวนพระอยู่น่าจะเข้าใจเวลามันจะมีคราบแบบนี้แหละคราบขาวๆนะครับเออคราบขาวๆแล้วจะมีคราบเหือออกเขียวๆหน่อยๆนะครับคือบอกเลยว่าเนื้ออร่อยเหลือเกินเนี่ยมือง่ายเลยดีกว่าเนื้ออร่อยเหลือเกินนะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับเป็นวัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะครับ สำหรับองค์นี้ผมเอาไปหกร้อยบาทนะหกร้อยบาทรูปหล่อนะรูปหล่อหลวงพ่อสงฆ์หกร้อย พ่อสงฆ์หกร้อยนะครับหลวงพ่อเอมครับพี่นะครับพ่อเอมคลองโปร่ง นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเอมคลองโปร่งครับพี่นะครับสุโขทัย พ่อเอมคลองโป่งสุโขทัยครับพี่ สุโขทัยจ๋านะครับดูดูเนื้อพระดิ ดูคราบกาวยังติดอยู่เลยเนี่ยดูเนื้อพระได้ดูคราบกาวนะครับไอ้ที่มันมีคราบกาวเนี่ยบางอย่างผมไม่ได้งัดออกนะครับเพื่อยืนยันหลักฐานได้ว่าผมแกะออกจากพลาสติกจริงๆนะครับเออผมนี่แกะออกจากพลาสติกจริงๆนะครับไม่ใช่แบบเออมันนั่งโม้ว่าแกะนู่นแกะนี่นะครับนี่คือหลักฐานการยืนยันที่ผมแกะจริงนะครับเอ่อองค์นี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับพ่อเอมคลองโปร่งสุโขทัยหกร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่ เออองค์นี้จะเป็นพระสังกัจจาย นี่ครับองค์นี้จะเป็นพระสังกัจจายองค์นี้เหมือนมีการลงชาติแดงเนาะใช่ไหมเนี่ยเหมือนมีการลงชาติคือมีคราบแดงๆอ่ะ นะครับเออคือมีคราบแดงๆอ่ะแล้วก็อุดเขาเรียกอุดคลั่งมา เห็นไหมนี่คือร่องรอยการอุดคลั่งแล้วมีคราบแดงๆนี่อย่างเงี้ยเลยพี่ นี่ครับนี่คือร่องรอยการการหล่อโบราณนะครับนี่คือเอ่อร่องรอยการหล่อโบราณ เนี่ยดูดิ สำหรับองค์นี้นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับนะสังกระจายอุดครั่งเจ็ดร้อยบาท แล้วก็เหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้เก่านะครับเหรียญนี้เก่าแน่นอนพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม นะครับอุปประชาคง วัดบางกระพร้อม นี่พี่นะครับอุปประชาคงวัดบางกระพร้อมสองสี่แปดสี่ นะครับสองสี่แปดสี่ขอบกระบอก นี่ขอบกระบอกนะครับสองสี่แปดสี่ดูผิวพรรณดูเนื้อนะพี่นะดูฟอนต์ตัวหนังสือด้านหลัง นะครับดูผิวพรรณดูเนื้อและดูฟอนต์ตัวหนังสือด้านหลังนะครับสำหรับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเอาเก้าร้อยบาทห่วงเชื่อมพี่แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นปีไหนนะนะอันนี้พี่ๆต้องช่วยแยกแยะปีอีกทีนึงเนี่ยหน้าตาเขาจะท่านจะเป็นแบบนี้เลย เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับพ่อคงวัดบางกระพร้อมเก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้จะเป็นพิมพ์วันทาเนื้อนี่ปึ๊กเลยไหม เอาเนื้อนี่ปึ๊กเลยไหมเอาสี่ร้อย เอาดูเนื้อได้ เนื้อของบางอย่างครับพี่นะนะครับอันนี้เราก็ดูเนื้อกันได้นะครับเอาสี่ร้อยบาทครับพี่เนี่ยวัดพระพิมพ์วันทาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นเอ่อหลวงพ่อจงนะครับนะพระเจ้าเจ็ดพระองค์ไหมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอ่ะ เขาจะมีกงจักรมีสิงห์เห็นไหมแล้วก็จะมีพระใช่ไหม นี่ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพี่ต้องเป็นเนื้อชิ้นเขียวนะนะครับเออเป็นเนื้อชิ้นเขียวครับพี่ อันนี้คือเรียกว่าได้เก่าแบบเร้าใจนะครับเออได้เก่าแบบเร้าใจถ้าไปแกะออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถพูดได้เลยดิเออว่าเราได้เดิมมาจริงอะ นะครับนี่แขวนใช้งานจริงพี่แขวนจนแบบร้าวรั่นหมดแล้วเนี่ย นะครับเป็นของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับพี่นะพระเจ้าเจ็ดพระองค์เนื้อชิ้นเขียวพี่ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับน่าพึ่งพุทธคุณจริงๆเลยพระแบบนี้พี่นะครับน่าใช้พุทธคุณมากนะครับพระเจ้าเจ็ดพระองค์นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทแล้วก็เหรียญหล่อนะครับซึ่งเหรียญหล่อเหรียญนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อช่วง นะครับนะเป็นของหลวงพ่อช่วงครับพี่นะหล่อหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับหลวงพ่อช่วงเสก เอ่อวัดปากน้ำนะฮะนะแควอ้อมนะพี่นะดูดิเนี่ยพ่อช่วงนะครับดูได้เลยเนี่ยเนี่ยเทียบไปดูเนี่ยแล้วดูกระแสเนื้อเขากระแสเนื้อเรานะนะครับเป๊ะเหมือนกันนะครับเนี่ยเป๊ะเหมือนกันดูดิ หลวงพ่อช่วงนะครับนะเออหลวงพ่อช่วง นี่นะครับเข้าให้ดูเลยพี่เอ้ยยกตัวอย่างให้ดูเลยเนี่ยนะครับเออเนี่ยหลวงพ่อบ้านแหลม นะครับหลวงพ่อช่วงนะครับเสกวัดปากน้ำเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเดิมจริงนะครับเนี่ยให้ดูเลยเนี่ย นะครับเอารูปหล่อวัดปากน้ำเนื้อสวยๆพี่เป็นหล่อโบราณเห็นไหมดูการหล่อนะครับเราต้องอ่านกรรมวิธีในการหล่อก่อนนะครับอย่างแรกเลยผมจะไม่ใช่บอกว่าแค่ชื่อพระอย่างเดียว อันนี้ผมอธิบายแบบควบคู่ไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความเข้าใจนะครับให้มากยิ่งขึ้นไป นะครับจะได้พิจารณาได้ตามผมเลยเห็นไหม นี่คราบเบ้าร่องรอยการหล่อนะครับรอยประกบด้านข้างต้องมีพี่เห็นไหมดูดูเส้นเลยเส้นมันจะวิ่ง เห็นไหมเนี่ยดูเส้นประกบด้านข้างดูหูห่วง ทุกอย่างมันต้องธรรมชาติและกลมกลืน เนี่ยพระคืออย่างอย่างว่าเลยพี่พระผมได้เดิมนะครับนะพระผมได้มาเดิมๆเห็นไหมด้านหลังนี่ขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่เอ้ยนะเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงพ่อช่วงนะครับเป็นหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับหลวงพ่อช่วงนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นเอ่อซุ้มประตูไหมหรือเอ้ยไม่ใช่เปลวเพลิงนะเป็นเปลวเพลิงนะครับของปีรันปีรันเปลวเพลิงเอาไป เอาไปสี่ร้อย นะครับปีรันเปลวเพลิง สี่ร้อยบาทไขสวยนะนะครับไขสวยไขธรรมชาติสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทแล้วก็ช้างครับพี่นะองค์นี้จะเป็นช้างเขาเรียกว่าเอ่อเทวรูปนะครับเทวรูปดูดินยังติดอยู่เลยพี่ นะครับพี่พี่จ๋าพี่พี่ดูเทวรูปดิ นะครับพี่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 ดูเทวรูปนะครับนะดินยังติดอยู่เลย อันนี้เป็นเทวรูปช้าง นะครับเทวรูปช้าง อ่าเทวรูปองค์นี้เอา เอาเท่าไหร่เนี่ยนะครับเทวรูปเอาไป เอาไปหกร้อยนะครับเทวรูปเอาหกร้อยบาทนะครับเทวรูปหกร้อยแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นพระปิตานะครับนะพระปิตาอ๋อจะเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์เล็กอะคล้ายๆเป็นเขามีกิ่งด้วยนะ ด้านในอะ ด้านในมีกิ่งวิ่งเลยพี่นะครับเป็นของเอ่อพระปิตาในกิมกิมตึงกิมยงกิมอะไรนี่ปะใช่ไหม นี่ของหลวงพ่อทาบอะ อันนี้มีกิ่งด้านในด้วยนะ องค์นี้ไปเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์เล็กพี่องค์จิ๋วเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแล้วก็องค์นี้นะปิดตาองค์ใหญ่ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับปิดตาองค์ใหญ่ขยับขึ้นมาหน่อยครับพี่สายวัดสะพานสูงแนวองค์นี้สายวัดสะพานสูงแน่นอนพี่นะสำหรับองค์นี้จะเป็นเอ่อเนื้อนะพี่นะออกลงเขาลงรักดำไว้นะ แนวลงรักดำแต่เนื้อด้านหลังเปิดแนวนี้น่าจะเป็นเลี่ยมนาคนะ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเลี่ยมนาคนะแนวพี่ดูด้านหลังเนี่ย แล้วพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย องค์นี้เอาพันสองพี่แนวสายวัดสะพานสูง แนวสายวัดสะพานสูงหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับสวยมากองค์นี้นะครับแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญบารมีสิริจันโทนะพี่นะปั๊มเงินปั๊มทองนะครับอันนี้เป็นปีหกสี่ นะครับเป็นปีหกสี่ผมจะส่องให้พี่ๆได้รับชมเนี่ย นะครับนี่มาอย่างนี้เลยนะเห็นไหมเออเขาเรียกอะไรนะเอ่อกำมะหยี่ใช่ไหมยังยังติดอยู่เลยไหม <laughs> นะครับเออกำมะหยี่ยังเออมีร่องรอยกำมะหยี่ยังเปื้อนเห็นไหมเปื้อนพื้นผิวเลยนะครับมาแบบนี้เลยนะครับได้มาแบบนี้เลยอ่าเป็นปั๊มเงินปั๊มทองเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูด้านหลังนะครับสวยขนาดไหน นะครับสวยขนาดไหนเอ่อหกสี่สองนะครับนะหกสี่สองพิธีเสาห้าปีหกสี่นะครับก็จะเป็นของเอ่อหลวงปู่มหาศิลานะครับนะเอ่อปู่ศิลาเออเหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาท นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงปู่มหาศิลานะเอาไปเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทนะครับเดี๋ยวต่อเนื่องกันไปพี่นะครับกับองค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นเหนือดวงนะครับเหนือดวงก็จะเป็นเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะ นะครับอันนี้เป็นนวะไหมเนี่ยนะครับเออนวะไหมเนี่ย เนี่ยนำเลิกใช่ไหม อันนี้เป็นเหนือดวงนะเหนือดวงสองไหมโอ้โหกิ๊บเลยพี่ดูเส้นเลย นะพี่พี่ดูเส้นเลย โอ้โหเนี่ยสดสดร้อนๆเลยพี่เอ้ยเพิ่งได้มาเลยนะเนี่ยเออเพิ่งได้มาเลยนะแล้วดูด้านหลัง นะครับอันนี้เป็นปีหกเจ็ดนะครับเป็นปีหกเจ็ด เส้นของแมววิ่งสวยมากพี่ เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับน่าจะมีสามเนื้อนะใช่ไหมสองสามเนื้อไหม นะครับเออน่าจะมีสองสามเนื้อนะอันนี้เอาไปเก้าร้อยบาทพี่นะน่าจะมีสามเนื้อนะนะครับเอาไปเก้าร้อยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับจะเป็นพระชัยนะครับพระชัย องค์นี้นะครับเป็นพระชัยมีห่วง นะครับเป็นพระชัยมีห่วงครับพี่ อันนี้ถ้าเป็นสายกรุงเทพหรือเปล่านะครับพระชัยแบบนี้พี่ อันนี้เขาแต้มเชื่อมห่วงไว้ ก็สวยดีเหมือนกันนะครับเออก็สวยดีเหมือนกัน สำหรับองค์นี้ นะครับผมเอาในราคาเบาๆพี่นะครับเอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับพระชัยองค์นี้พี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยครับเอ่อหลวงพ่อทบ นะครับเอ่อนี่เป็นหลวงพ่อทบหัวไม่ขีด นะครับหลวงพ่อทบ หัวไม่ขีดนะซึ่งหัวไม่ขีดองค์นี้พี่นะนะพี่ดูผิวพรรณท่านเนี่ย นะแม่ผมเราชื่นชอบเหลือเกินพี่เอ้ยดาวดาวดูผิวพรรณท่าน ไม่มีอีกแล้วนะครับนะหลวงพ่อทบดูผิวดิ อันนี้เขาเรียกว่าผิวผิวเบ้าเดิม ผิวคราบเดิมๆครับนะไม่ใช่ผิวเหลืองแบบว่าเหลืองอ่อยๆมาเลยเออเหลืองอ่อยๆนะครับเออไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยถ้าเหลืองอ่อยผมก็ละเหมือนกันนะครับพี่ดูคราบเดี๋ยวมันต้องผิวต้องแห้งแล้วมีจ้ำแดงๆขึ้นแบบนี้ เอาไปสี่ร้อยพ่อทบ เนี่ยครับพ่อทบเอาสี่ร้อยบาทนะครับพ่อทบสี่ร้อยแล้วก็เหรียญนี้พี่ไอเหรียญเนี้ยนะพี่แนวอันนี้คือพลาสติกเขาเดิมเห็นไหม นะครับถ้าผมไปตัดออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าเหรียญมันออกแบบเขาเรียกอะไรเหรียญเขาเก็บแบบนี้ใช่ไหมนะครับพอตัดมาปุ๊บมันจะมีความวาวความใหม่นะครับเดี๋ยวหาว่าเหรียญใหม่เลยนะครับเอาไว้แบบนี้แหละเนี่ยเอาไว้แบบนี้แหละพี่เป็นหลักฐานยืนยันนะครับนะพระสมุทนอะไรเนี่ย อันนี้เป็นเหรียญพระสมุทนผมไม่มั่นใจว่าที่ไหนนะ นะครับอันนี้ใครดูเป็นก็จัดได้จัดไปแล้วกันพี่ นะแต่พี่ๆได้เหรียญเก่าแน่นอนนะครับเป็นเหรียญสองสี่เก้าหนึ่ง นะครับเป็นเหรียญสองสี่เก้าหนึ่งแล้วพี่ดูค่าเปลี่ยนด้านในนะครับพี่ลองพี่เอ่อพี่ลองพิจารณาจากพลาสติกด้านนอกกับเนื้อเหรียญด้านในนะครับแม่งต้องสัมพันธ์กันพี่เนี่ยเออถ้าเหรียญด้านในใหม่โจ๊ะเลยมันก็ยังไงขัดแย้งกันอีกแหละนะครับเออมันก็จะขัดแย้งกันอีกพี่ เห็นไหมด้านในเก่าด้านนอกเก่าโอเคได้พี่แบบนี้นะครับเอาไปเจ็ดร้อย นะครับเจ็ดร้อยบาทเอ่อเจ็ดร้อยบาทแล้วก็นี่ครับพี่นะครับอันนี้เป็นมหามนหมื่นศิลานะครับหลวงปู่ศิลาครับพี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเหรียญกลม แล้วไม่ใช่ธรรมดานะสวยกิ๊บเลยเนี่ย เนี่ยเออสวยกิ๊บเลยนี่มี number หนึ่งเอ่อสี่หนึ่งแปด นะสี่หนึ่งแปดแล้วตอกเออเหมือนรูปเหมือนรูปอะไรเจดีป่ะพี่เนี่ยแบบเนี้ย นะแล้วเหรียญนี่ไม่ได้พูดถึงนะคมมากเหรียญไม่ได้ไม่ได้ออกจากซองเลยพี่มาเดิมๆแบบนี้เลยแนวมาเดิมๆแบบนี้เลยพี่ที่ระลึกอายุวัฒนมงคลน่ะ เออ ปึกกว่าพี่เนี่ย <laughs> ปึกกว่าพี่เนี่ยคมกิ๊บเลย นะพระธาตุหมื่นหินนะครับก็อันนี้ก็แบ่งปันพี่ๆสมาชิกของเรานะครับเช้าๆนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทใครไวใครก็ได้ไปแล้วกันพี่นะครับหลวงปู่ศิลาได้มาหนึ่งชุดนะครับวันนี้แล้วก็องค์ต่อไปนะครับจะเป็นเนื้อดิน สำหรับองค์นี้เป็นเนื้อดินห้วยเขนนะ นะครับลองพี่ๆลองพิมพ์เข้าไปดูได้นะครับเป็นพระเนื้อดินห้วยเขนโอ้โหหลังรอยกดชัดเจนและเป็นธรรมชาตินะครับหลังรอยกดชัดเจนและเป็นธรรมชาติ เอ่อองค์นี้ผมเอา เอาแบบแบ่งเลยนะ เอาไปสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วผมก็ไปได้องค์นี้มาองค์นึงครับพี่นะครับนะเป็นกรุวัดกระชาย นะครับวัดกระชายครับพี่อันนี้เต็มฟอร์มนะ นะครับเต็มฟอร์มนะพี่นะเต็มแผ่นนะครับไม่ได้ตัดแบ่งส่วนมากเขาจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วไปเลี่ยมพลาสติกแบ่งกันนะครับนะขายองค์ละเจ็ดแปดร้อยนะอันนี้คือมายกชุด มายกชุดแบบนี้อาจจะหายผมว่าอาจจะหายไปเนี่ยแถวนึงเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย นะครับเพราะว่าเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันเห็นไหม ผมว่าหน้าเขาจะตัดแบ่งไปชุดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้องค์แบบนี้เถอะพี่นะเป็นแผงมาเลยนะครับเราเป็นแผงมาแล้วดูพี่ดูผิวพรรณนะ นะครับพี่ๆดูผิวพรรณนะ ดินแห้งแก๊กเลยพี่ดินยุทธยา นะครับดินยุทธยาแบบแห้งแก๊กเลยอันนี้ผมเอาราคาแบบหลักร้อยนะนะครับนะให้พี่ๆโปรโมชั่นกันช่วงเช้าไปเลยนะครับสำหรับเอ่อช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับของเราให้แบบช่วงเช้าไปเลยพี่แล้วดินดินเขาเนี่ย แห้งแห้งมาก นะไม่ได้แห้งธรรมดานะแห้งมาก นะครับดินอยุธยาจะเป็นเอ่อเขาเรียกหยาบๆหน่อยจะไม่ละเอียดหรอกพี่นะดินอยุธยาพี่นะดูหลวงพ่อโตบางกระทิงเลยนะครับก็จะประมาณนั้นเลยเออก็จะประมาณนั้นเลยพี่แล้วดูรอยตัดตัดเป็นชั้นนะ เห็นไหมรอยตัดจะมีแกนดำๆแล้วเป็นชั้นเลยไหมเนี่ย โอ้ยไม่ธรรมดานะพี่นะยกเซตนี่ผมเอาเก้าร้อยบาทเลขมงคลพี่นะครับเลขมงคลยามเช้าของเราเก้าร้อยบาทนะครับ ราคาเก้าร้อยบาทเชื่อผมเถอะพี่ ไม่มีอีกแล้วนะครับราคาเก้าร้อยบาทเชื่อผมเถอะพี่ไม่มีอีกแล้ว นะครับก็เดี๋ยวจัดให้นะพี่นะนี่ เก้าร้อยบาทนะครับกูวัดกระชายพี่เก้าร้อยบาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนื้อจะเป็นรูปนะครับรูปรูปนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อนะครับนะเป็นของหลวงพ่อมุ้ย เนี่ยพ่อมุ้ย อันนี้เดิมเลยนะไอ้พี่พ่อมุ้ยอันนี้เป็นของหลวงพ่อหลวงพ่ออันนี้หลวงพ่อเต๋พี่เนี่ยพ่อมุ้ยพ่อเต๋คงทอง เนี่ยหลวงพ่อเต๋ โอ้โหแล้วเนื้อยังสวยเลยพี่ นะครับพ่อเต๋คงทองครับพี่ สวยเดิมเป็นธรรมชาติ เนี่ยเออหลวงพ่อเต๋คงทองครับพี่สวยเดิมและเป็นธรรมชาติ เอาไปเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะรูปนะพี่นะนะนะล็อกเก็ตหลวงพ่อเต๋นะครับบอกพ่อมุ้ยไปเลยนะพ่อเต๋นะครับเออเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นคล้ายพิมพ์ของหลวงพ่อทับวานงอ่ะนะครับแล้วเป็นเนื้อออกจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเนื้อเมฆพัด นะครับออกเป็นเมฆพัดนะแต่เป็นพิมพ์หัวจรวดนะครับของหลวงพ่อทับวัดอนง นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงครับพี่ ไอ้ขีดๆเนี่ยเป็นรอยจานยันหรือเปล่าแนวนะอันนี้มันก็ก็น่าค้นหา นะเออก็น่าค้นหา เนี่ยดูเนื้อดิ เอาไปเอาไปเจ็ดร้อยนะครับเป็นพิมพ์หัวจรวดที่พี่หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับแต่เป็นเนื้อเมฆพัดนะ เจ็ดร้อยบาทนะครับซุ้มกอนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นพระซุ้มกอแผงตัดนะครับกำแพงเพชรร้อยเปอร์เซ็นต์พี่นะครับเนื้อแรกขึ้นแบบนี้นะครับนั่นหนีไม่ออกบอกไม่ถูกเลยดีกว่าเออหนีไม่ออกบอกไม่ถูกเลยนะครับเป็นซุ้มกอเอ่อเขาเรียกอะไรแผงตัดนะครับนะแผงตัดจะเป็นแผงใหญ่ๆนะครับนะที่เขาตัดออกมา ผมว่าน่าจะเป็นพระที่ไม่ได้ลึกลับนะจริงๆเลยเป็นพระที่เนี่ยอย่างเงี้ยนะพี่ๆก็น่าจะมองออกถึงธรรมชาติในการตัดออกมาเป็นเป็นองค์เป็นองค์เห็นไหมเขาตัดแบ่งกันบูชานะครับซึ่งผมก็ไปได้มาหนึ่งองค์เนี่ยทางเราก็จัดให้พี่ๆสมาชิกนะพี่นะ ท่านใดที่อยากได้นะครับซุ้มกอไว้ใช้ นะครับเนื่องจากว่าไม่ใช่แบบเอ่ออาจจะไม่ใช่หลักแสนหลักล้านอะไรประมาณนั้นแต่บอกเลยว่าพุทธคุณเหมือนกันนะแขวนแท้ไงพุทธคุณเหมือนกันพี่นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาท เนี่ยเอาไปเจ็ดร้อยบาทเดี๋ยวพี่ซุ้มกอแผงตัดนะครับอาจจะเป็นกุตะแบกลายหรือเปล่านะที่เขาได้เป็นแผงใหญ่ๆมาแล้วก็ตัดแบ่งกันอะนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อหลวงพ่อทองไหม ผมเอาสี่ร้อยนี่มาดูเนื้อดิ นะครับถ้าเนื้อใหม่ก็ว่าไปอย่างนะครับดูเนื้อแล้วกันพี่ปึกปักนะครับนะเออเนื้อนี่ปึกเลยไหมเนี่ยนะหลวงปู่ทอง นะครับหลวงปู่ทองวัดราชโยธาครับพี่ นะครับปู่ทองราชโยธาเอาไป สี่ร้อยบาทนะครับเออปู่ทองวัดราชโยธาสี่ร้อยนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับพนมรอกอ่าหลวงพ่อเดิมพนมรอกอันนี้จัดให้แบบว่าดูง่ายๆเนี่ยดูเออนี่ดูง่ายๆสบายตานะครับหลวงพ่อเดิมพนมรอกนะครับสำหรับพนมรอกองค์นี้นะครับบางๆเบาๆแบบราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะ อ่ะดูเนื้อดิ เบาๆแบบราคาแบ่งปัน นะครับนี่ดูเนื้อเนี่ยดูด้านบนเนี่ย โอ้โหเป็นไงพี่น้ำเนื้อเขาน้ำออกจะเป็นทองเหลืองที่เหลืองอมเขียว นะครับเออจะเป็นทองเหลืองที่เหลืองอมเขียว นะครับเหลืองอมเขียวสำหรับองค์นี้เอาไป เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับพนมรอกเก้าร้อยบาท นะครับพนมรอกขออนุญาตถอดกรอบออกเลยแล้วกันนะครับแล้วก็นี่เลยแนวสำหรับองค์นี้จะเป็น เหรียญนะครับหลวงพ่อทรัพย์ นะครับแล้วเหรียญหลวงพ่อทรัพย์ครับพี่วัดปากแรดนะครับพิษณุโลกเอาสี่ร้อยบาทนะพ่อทรัพย์นะพี่นะยามเช้าๆของเรานะครับพ่อทรัพย์ปากแรด สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทแล้วก็อันนี้เป็นพระลีลานะครับซึ่งเป็นพระลีลาเนื้อชินเขียวครับพี่นะครับชินเขียวหลังยันเดี๋ยวผมขออนุญาตหาที่เลยแล้วกันพี่นะชินเขียวหลังยันนี่จะมีไม่กี่หลวงพ่อละมั้งนะครับน่าจะเป็นกู่เพชรบุรีเดี๋ยวผมดูกู่ให้นะ นะครับชินเขียวหลังยันเนี่ย นะชินเขียวหลังยันเนี่ยก็จะประมาณว่าเนื้อชินเขียวอาจจะเป็นเอ่อที่ไหนอะพิจิตรหรือไง นะครับเออบางท่านก็บอกลีลาเนื้อชินเขียวพิจิตร นะครับเอออาจจะเป็นพิจิตรหรือเปล่านะครับยันตัวเดียวกันไหมเนี่ย ยันตัวเดียวกันไหมเนี่ย นะครับเนี่ยเนื้อชินเขียวครับพี่อันนี้เป็นข้างเม็ดอันนี้ไม่มีเม็ดอะนะครับเออไม่มีเม็ดอะเขาว่าเป็นของพิจิตรนะ เนี่ยพี่เนี่ยไม่ใช่ของนั้นนะเนี่ยลีลาหลังยันเนื้อชินเขียวพิจิตร นะครับลีลาหลังยันเนื้อชินเขียวแต่เขามีเม็ดเม็ดใช่ไหมอันนี้มันไม่มีเม็ดอาจจะเขาเรียกขอบมันอาจจะกลืนไปก็ได้ใช่ไหมแต่พระแท้พี่นะครับไม่ใช่พระเก๊นะครับพระแท้ ดูเนื้อชินเขียวนะพี่นะแค่ชินเขียวนะครับแค่ดูว่าชินเขียวแท้ก็จบแล้วเนี่ยดูดิ ใช่ไหมแค่ชินเขียวแท้นี่ก็จบแล้วนะครับพระมันใช่อยู่แล้วล่ะ นะครับจริงๆเลยแท้ไม่แท้อยู่ที่เนื้อชินนี่แหละพี่นะครับจริงๆเราไม่อยู่ที่ตัวยันหรอกอยู่ที่เนื้อชินเลยนะถ้าชินเขียวแท้นะครับพระก็ต้องแท้อยู่แล้วใช่ไหมจะเป็นพิจิตรหรือจะเป็นที่ไหนนะครับแต่เจ้าของบอกว่าเป็นของเพชรบุรีแต่ผมว่าน่าจะเป็นพิจิตรแล้วล่ะนะครับเพราะว่าธรรมชาติเขาชัดเจนตั้งขนาดเนี้ย เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทคืออย่างบางอย่างนี่ผมชี้ให้เห็นเลยนะครับเออบางอย่างผมชี้ธรรมชาติให้เห็นเลยพี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองผสมหรือเปล่ามีจ้ำแดงขึ้นมาเดี๋ยวพี่นะเป็นโลหะอันนี้เป็นจ้ำแดงขึ้นมาเลยนะเนี่ยเป็นพระปิตาครับพี่นะครับหลวงอาจารย์ปานเขาอ้อนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อ โลหะผสมนะก็จะมีคราบเนี่ยคือโลหะเขาจะไม่เข้ากันพี่ก็จะมีทองเหลือง เนี่ยมีทองเหลืองมีทองแดงเนี่ยดิเนี่ยเป็นจ้ำแดงๆเห็นไหม เนี่ยเหมือนโลหะที่เขาหล่อแบบว่ามันเขาเรียกโลหะไม่เข้ากันอะ เห็นไหมตรงบางที่จะเป็นพายเงินนะบางที่จะเป็นจ้ำแดงคราบแดงขึ้นมาเลยเนี่ย เอาไปเก้าร้อยนะอาจารย์ปานเขาอ้อเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ อันนี้จะเป็นเบี้ยนะเบี้ยพอกผง นะครับเบี้ยพอกผงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับเบี้ยพอกผงนะพี่นะนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วก็ดูดิเบี้ยด้านในเห็นไหมเนี่ยแล้วก็พอกผงไว้นะครับแล้วผงนี่เก่านะไม่ไม่พอกวันนี้ <laughs> นะไม่ใช่พอกแล้วเพิ่งเอาขึ้นนะเนี่ยครับก็พอกไว้นานแล้วแล้วเบี้ยพอกผงแบบนี้หายากนะครับเอาไปพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทจานยันหลวงปู่บุญแน่นอนนะครับยังไงก็สายวัดกลางบางแก้วอันนี้แค่ไม่มีเชือกนะครับแค่ไม่มีเชือกเท่านั้นเองพี่ สายวัดกลางบางแก้วแน่นอนนะครับแล้วแบบเนี้ยคือพี่ไปเดินดูได้นะครับไม่มีนะตามสนามพระก็ไม่มีไปเดินดูได้พี่เบี้ยพอกผงแบบนี้นะนะครับไปเดินดูได้ยังไงก็ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยองค์นี้เอาไปพันห้านะเบี้ยพอกผงหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ เอ่อองค์นี้ครับพี่เนี่ยก็จะเป็นเอ่อหลวงปู่มหาศิลาพี่นะผงนั่งเมฆนะเลื่อนยศโอ้โห เนี่ยผงนั่งเมฆเลื่อนยศ กิ๊บเลยไหมดูดิ อ่าดูหน้าดูตาดูเนื้อผงเขาดิความแห้งความเก่านะครับรอยกระหนกรอยนูนที่มีมิติใช่ไหมรอยนูนที่มีมิติฟอนต์ตัวหนังสือที่แบบว่าเป็นแท่งนูนโดดเด่นเป็นธรรมชาติขึ้นมานะครับเห็นไหมนูนโดดเด่นเป็นธรรมชาติขึ้นมาครับพี่รายกระหนกสวยๆแบบนี้ เนี่ยครับรายกระหนกสวยๆแบบนี้ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตงัดด้านหลังก่อนนะ <laughs> ขออนุญาตงัดด้านหลังกลัวหักเหมือนกันเนี่ยเป็นพระผงด้วยเนี่ยครับก็ค่อยๆงัดแล้วดูความคมก็เนี่ยโอ้โหต้องใช้คำว่าคมกริบดูเนี่ย นะครับเห็นไหมลึกสวยคมครับพี่ เห็นไหมลึกสวยคม อ๋อสำหรับองค์นี้นะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทเดี๋ยวผมวางไว้อย่างนี้แล้วกันพี่ไม่อยากไปกดนะครับเอาไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับเอ่อพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศพี่ดาวหลวงปู่มหาศิลาเจ็ดร้อยบาทนะครับ แล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นเอ่อ หลวงพ่อโสธร อันนี้ก็เลื่อนยศเหมือนกันพี่เนี่ยเห็นไหม นะครับทั้งคู่นะครับนะหรือจะเอาแพ็คคู่ก็ได้นะเดี๋ยวลดราคาให้นี่ก็เลื่อนยศนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อโสธรนะครับเลื่อนยศเอา องค์นี้จะเบาหน่อยนะฮะเออเลื่อนยศแบบนี้จะเบาหน่อยเอาสักสี่ร้อยแล้วกันพี่นะครับหลวงพ่อโสธรนะ ไม่ใช่พระเก๊นะพี่มีตอก number ด้วยนี่ นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับคือราคาบางอย่างนะครับเราทำการแบ่งปันกันจริงๆนะครับนะเออเราทำการแบ่งปันกันจริงๆครับพี่แล้วก็องค์นี้พี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นพระหูยาน นะครับพระหูยาน ลพบุรีครับพี่สำหรับองค์นี้นะพี่นะเจ้าของเขาใช้เองนะครับเขาจะมีเอ่ออะไรเพิ่มเติมอยู่ด้านหลังนะครับเขาจะมีพระเพิ่มเติมอยู่ด้านหลังครับพี่แปะไว้เลยนะครับซึ่งแปะไว้แบบนี้นะครับนะผมก็ไม่รู้หรอกพี่เอ้ยนะว่าจะเป็นพระอ่าที่ไหนเนี่ยอะไรยังไงแต่คือว่าเราอาศัยผู้พี่ได้รับชมไปพร้อมกันและพินิจพิจารณานะพี่นะ แห้งมากและเก่ามาก นะครับแห้งมากและเก่ามาก อันนี้คือสุดจริงพี่เนี่ยองค์นี้เอาไปพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ